ลุงแช่มเป็นชายวัยหกสิบต้นๆ เขาเป็นที่รู้จักของคนในจังหวัดนี้ เพราะมีฐานะและมีธุรกิจมากมาย ลุงแช่มเริ่มต้นจากการเป็นพ่อค้าเล็กๆ ขายของตามตลาดนัด จนค่อยๆ ขยับขยาย เป็นเจ้าของร้านวัสดุก่อสร้างที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัด และด้วยความขยัน ความอดทน และโอกาสที่เหมาะสม ทำให้ลุงแช่มประสบความสำเร็จในชีวิต จนมีเงินเก็บหลักร้อยล้าน แต่เมื่อมีทรัพย์สินเงินทองมากแล้ว ลุงแช่มกลับไม่รู้จักพอ เขาเริ่มลงทุนในทุกอย่างที่คิดว่าได้เงินเร็ว เขาลงทุนในหุ้น ลงทุนทำรีสอร์ท เปิดร้านอาหาร และปล่อยเงินกู้ เขาเชื่อว่ายิ่งกล้าเสี่ยง ยิ่งรวยเร็ว ลุงแช่มไม่สนคำเตือนจากคนรอบตัว แม้แต่ลูกสาวที่เรียนจบด้านการเงินโดยตรง ยังเตือนว่า พ่อควรกระจายความเสี่ยง อย่าลงทุนทุกอย่างในเวลาเดียวกัน แต่ลุงแช่มกลับตอบว่า พ่ออยู่มานานกว่าคนทั้งบ้านรวมกัน ไม่ต้องมาสอนพ่อ ยังไงเรื่องธุรกิจพ่อก็ไม่พลาด ลุงแช่มกู้เงินจากธนาคารเพิ่มเติม เพื่อเอาไปลงทุนต่อ โดยไม่ศึกษาความเสี่ยงให้รอบด้าน แต่ผ่านไปแค่ปีเดียว เศรษฐกิจเริ่มซบเซา ร้านอาหารที่เปิดไว้ก็เจ๊ง หุ้นก็ตก รีสอร์ทไม่มีคนเข้าพัก หนี้สินของบริษัทเริ่มพอกพูน ธนาคารเริ่มส่งจดหมายทวงเงินลูกหนี้ ที่กู้เงินก็หนีหนี้ ทุกอย่างที่เคยสร้างไว้เริ่มพังลง จนถึงจุดที่ลุงแช่มต้องขายทรัพย์สินที่เคยภาคภูมิใจ ไล่จากรถหรู ที่ดิน บ้านพักตากอากาศ เหลือเพียงร้านวัสดุก่อสร้าง ที่ตอนนี้ก็แทบไม่มีลูกค้ามาซื้อของ เพราะพิษเศรษฐกิจที่รุนแรง แม้ลุงแช่มจะพยายามรักษาร้านแห่งนี้ไว้ แต่สุดท้ายเขาก็ต้องจำใจปิดกิจการไป ลุงแช่มนั่งซึมเศร้าอยู่ในบ้านคนเดียว ซึ่งเป็นสมบัติชิ้นเดียวที่ยังเหลืออยู่ เขารู้สึกผิดที่ไม่ฟังคำเตือนของคนรอบตัว จนสูญเสียสิ่งที่เคยมี แต่นับว่ายังโชคดีที่ลูกๆยังมีงานทำ สามารถช่วยพ่อทำงานใช้หนี้ได้ ลูกๆและภรรยาของลุงแช่มยังคงอยู่เคียงข้างและให้กำลังใจลุงแช่มให้ลุกขึ้นสู้ อะไรที่ผ่านไปแล้วก็ปล่อยมันไป จำความผิดพลาดไว้เป็นบทเรียนแล้วเริ่มต้นใหม่ ลุงแช่มรู้สึกซึ้งใจและโชคดีที่ตัวเองยังมีครอบครัวที่รักและพร้อม support เสมอ ทำให้เขามีกำลังใจลุกขึ้นสู้อีกครั้ง ต่อให้สุดท้ายเขาจะไม่สามารถสร้างเนื้อสร้างตัวให้ร่ำรวยได้อีก แต่เขาก็ยังมีสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิต นั่นก็คือครอบครัว